สวัสดีครับ เอฟ ซี สิงห์ครับ วันนี้เรามาชมหนึ่งในเบญจภาคีนะครับ พระกำแพงซุ้มกอนะครับ พิมพ์ใหญ่มีกนกนะครับสำหรับองค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์สากลนิยม และเป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับ เนื้อมวลสารเนื้อจัดจ้านครับ เดี๋ยวสิงห์จะลงกล้องเล็กให้ดูนะครับว่าพระเนื้อแบบนี้เนี่ยพระแท้เนี่ยเนื้อแบบไหนมีอะไรเกิดขึ้นในเนื้อพระนะครับ สิ่งที่เพื่อนจะเห็นเห็นไหมครับ ความลึกของร่องแขนนะครับแร่ดอกมะขามที่ฝังอยู่ในเนื้อพระความคมนะครับของมิติเนี่ยครับของเส้นซุ้มเส้นประภามณฑลทุกอย่างเนี่ยนี่คือพระแท้อีกหนึ่งองค์ที่ดูง่ายนะครับ ถ้าเชื่อแนวทางของผมนะครับไปด้วยกันแล้วเพื่อนๆจะมีพระแท้นะครับ เดี๋ยววันหลังเนี่ยสิงห์จะนำมาไลฟ์สดให้ชมกันขององค์จริงอีกทีกันยาวๆนะครับ วันนี้เรามาชม หนึ่งในเบญจภาคีราคาหลักล้านนะครับเขาเรียกว่าพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกนกนะครับ เป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับ แล้วพบกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ ถ้าเชื่อแนวทางของผมนะครับไปด้วยกันนะครับ